ในบ้านกกอกนี่กูไปไหนมาไหนได้เพราะกูไม่ได้เข้าไปบ้านมึงกูไม่ได้ไปเหยียบขี้ดินมึงกูเหยียบอยู่ตรงทางถ้ามึงคิดแบบนั้นมึงก็อย่าขับรถผ่านบ้านกกอกสิว่าไอ้เหี้ย
แบบนี้ให้เรียกว่า จังไรตัวพ่อ
ที่ลานองค์ปู่นะครับ วันนี้นะ เออไม่รู้มันมาเก็บหลักฐานอะไรนะครับ วันนี้นะ ที่หน้าลานองค์ปู่นะครับ เอฟ ซี นะ ก็เห็นมัน อ่าขี่อะไรจักรยานไฟฟ้ามานะครับ อีเท่าแค่หว่องนะ เออมีแต่โพลี่เห็นเนาะผมก็ หันหลังให้มันผมก็ไม่ไม่เห็นเนาะ อืม นะ ไม่รู้มันมาถ่ายอะไรนะอีนี่นะพี่น้อง เอฟ ซี นะวันนี้นะ
ไม่ได้เก็บหลักฐานให้ลูกชาย
นะ โอ้ มาถ่ายเก็บลูกถ่ายหลักฐานให้ลูกชายมึงแบบนี้บอกโอ้เนาะ มึงนี่เนาะ นะครับ <coughs> อ่า อีนี่นะครับเป็นหนอนบ่อนไส้นะครับอีนี่นะหาข้อมูลให้กับคนทั้งนอกนะ นี่แหละครับเขาถึงไม่เอามัน ทุกฝ่ายเขาไม่เอาเลย อ่าเขาเห็นหมดแล้ว นะครับ อีสานเกียวก็ไม่เอาใครก็ไม่เอามันนะครับ อีเท่าแค่วอง มันไปถ่าย มันไปถ่ายที่ลานองค์ปู่นะครับวันนี้นะ อืมนะครับ <coughs> มันจะหลักหาหลักฐานให้ลูกชายมันหรือเปล่านะครับพี่ซีเนาะ เออเราก็ไม่รู้นะอีนี่เป็นหนอนบ่อนไส้เนาะ เออเอาเรื่องคนในหมู่บ้านนะให้คนอื่นนะ นี่เลยครับ อ๋อมันแม่นพยาธิปากขอบอ <laughs> เออใช่ นะครับ ไปถ่าย พาไปนั่นพาไปนี่พาลูกชายมันไปนะครับเนาะ พาไปหาคนนั้นพาไปหาคนนี้นะ นี่แหละ อีเวนนี่แหละครับ อ่าคือนำเอาคนนอก นะ
เข้ามาทำลาย
อ่ามาทำลายคนในหมู่บ้าน มาสร้างปัญหา มาสร้างปัญหา อืมมันมีแต่คนในหมู่บ้านนี่แหละครับนะพาคนอื่น เข้ามาทำลายคนในหมู่บ้าน มีไม่ไม่มีไม่มีมีไม่กี่ตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มีไม่กี่ตัวที่ทำแบบนี้นะ อืมนะครับ แล้วมึงจะทำทำไมมึงทำแล้วมึงได้อะไร มีแต่มึงจะโดนส้นตีนเขา นะ อืม อะไรนี่มันพูดในคลิปว่าใครว่ามัน อ่าไม่มีใครคบโบ <laughs> มันใครคบมัน ใครคบมัน ไม่มีใครคบนะครับตอนนี้นะเราไม่ได้สนใจอะไรกับมัน อืมนะครับก็เพราะปากมัน นะ ก็เพราะแบบนี้ เพราะเอาคนอื่นเข้ามาทำลาย คนในหมู่บ้านตัวเองนะ
ฝรั่งเศสจ้า
อ่าตายแล้วนะครับพี่น้องเอฟ
อ่าร้อนไปหอดฝรั่งเศสฝรั่งเศสกับมันด่าจ้า
ซี เอาตายแล้วมาด่ากู
อีอ้วนอยังงั้นอีอ้วนจังซี่
เออบักตั้มอย่างนั้นบักตั้มอย่างนี้
อ่า จ้า
<laughs> เป็นไหนเป็นไหนมึงเออเป็นไหนกูด่ามึงเอาบุญนี่ฮะมึงมึงคันแมนบอ การที่มึงมาถ่ายมึงมาจุ้นจ้านอะไรมึงมาเสือกอะไรตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เออกูก็สอดดูกูก็ดูใช่ไหมล่ะ มันอยู่ในพื้นที่ของกูใช่ไหมล่ะ เออว่าใครไปใครมามันผิดอะไรหรือเปล่า
พี่จ้า
นะ มันผิดอะไรหรือเปล่ากูไม่เคยไปจุนจ้านในที่ของมึงนะ เน่อนะ อืม กูไม่กูไม่อยากไปถ่ายหรอกในที่ของมึงอย่างเมื่อก่อน
มึงบ่อยากมาทายมึงมาทายหาไทยเนี่ย
เมื่อก่อนหมาที่มาถ่ายนั่นน่ะ
เออเศร้าก็มาก่อนหดพระบิณฑบาต
บายมาฮอดก่อนยาคู่มาฮอดอันยาคู่ตำโป่งแลนตับมาโลดเข่าก็ว่าหนึ่ง
อืม เออ
อีห้ามึง อืมนี่กูเว้าหลายปวงไปทุกที่ทั่วแดนเนาะมึงเนาะ
กูไม่อยากมาทายดอกกูไม่อยากมาทายดอกเออผัวมาเอิญเอากับบ่มือจ้า
เฮ้ย หัวมาเฝ้าอ๋อก็บ่เมื่อ
<laughs>
<laughs> ย้อนเฝ้าขวดนะ
อ่า
เฝ้าขวดอ้าวไม่ได้ไม่ได้เมาไม่ได้เมาไม่ได้เมา ไม่ได้เมาแม่มึงตีนะมึงตีว่ามึงเมาจะเทื่อตี นะผัวถ่าเอาอยู่นั่นน่ะ ก็บ่เมื่อครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ขันมามึงมีแสงในตัวมึงมาให้อย่างอยู่ตรงนี้
อืม ว่าสิมาหาตายมึงก็ท่าอยู่เฮือนมึงพุ่นอีห่ามึง
เออกูก็ทายมึงอยู่เพื่อนมึงพุ่นเออ
<laughs> คนเบิ่งจักคนละอีลาเอ้ยยามนี่นะ <laughs> อย่างหมานเศร้าคน <laughs> หมานสุดเศร้าคน <laughs> โอ้ยนะครับสมพื้นนะครับพี่น้องไอ้บอดีนะ อืมนะครับมันไม่ซื่อสัตย์มันไม่จริงใจมันส่งข่าวให้คนนั้นคนนี้อีก คลิปมึงก็มีนะคลิปเสียงมึงนะนะมึงจะมาตอบโต้ยังไงใช่ไหมล่ะ
เออ
เออนะ ยังมาหาว่ากูอีกยังมาเบี่ยงเบนกูอีกอ้าวมันมีหลักฐานมึงใช่ไหมล่ะ อืม เห็นไหมล่ะเขาออกมาเฉมีจัด อืมปานเอามือปิดปาก <laughs> ปานเอาตีนยัดปากมึงเนาะอีหามึง นะ อืม
มาหาว่ากูนี่ไปฝังบาดแตก
คุณน่ะ
<laughs>
ขนาดกูยังไม่เปิดช่องเลยนะกูไม่ได้สนใจกับมึงเลยนะน่ะ
กูยังมาเฮ็ดซ่องเลย มาใส่ร้ายกูตั้งแต่พูนเออกูมาฟังคลิปกูแล้วอ้ออีฮานี่มันมาใส่ร้ายกูตั้งแต่โดนตัวนี่โนเออตอนหน้าเฮ็ดทำเป็นเบาดีจังสันจังซี่
นะมึงยังมาพูดกูยังมาใส่ร้ายกูนะ อืม นะครับ เบ้าดีจังจันจังจี้
ลับหลังแม่งเอ
อื้มแม่นไผสิไปคบกับมันได้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นดับเพิ่นว่าได้ออกข่าวเพิ่นว่าได้ออกสื่อครับผมอืมโอ้ยเขาจะจะออนหัวมึงดิ
ย เออ
<laughs> เอออันเขา
แล้วแล้วมาบอกว่าอันอันสร้างตั้มนี่กินเหล้ากินเหล้าแต่ว่าปฏิเสธว่าบ่ได้กินคันกินก็ว่ากินกูบ่ได้ย่านไผ
อืม โอ้ยกูจะปฏิเสธอย่างนี้ห่ามึง
อ่า
เออกูว่า
บ่ได้กินบ่ได้
ยามบ่ได้กินกูก็ว่าบ่ได้กินกูกินกูก็กิน
กินก็กินแต่บ่ได้เอาออกสื่อแต่ก็ก็ยอมรับว่ากินบ่ได้บ่ได้คิดน้อยคือซุมึงดอกกินออกสื่อน่ะนะเออตาม
อืม เออ อืมกูบ่ อืม
ปากขอกูไปขออะไรใครมั่งมึงจงออกมาชี้แจงนะไอ้เหี้ยอืมมึงเป็นลูกผู้ชายมึงมาด่าผู้หญิงแล้วกูไปด่ามึงตอนไหนกูขอถามฮะกูขอถามมั่งเด้อืมมึงนี่เสียม เอฟ ซี มึงให้เข้ามาว่าในช่องกูกูรู้ว่าเป็นมึงเพราะกูรู้อยู่แล้วที่กูไปนั่นน่ะกูไปขายของให้ส้มโอส้มโอเขาโทรมาไม่ใช่กูไปเกาะกระแสเขาไอ้ควายมึงมาฟังกูให้ดีเออในบ้านกกอกนี่กูไปไหนมาไหนได้เพราะกูไม่ได้เข้าไปบ้านมึงกูไม่ได้ไปเหยียบขี้ดินมึงกูเหยียบอยู่ตรงทางถ้ามึงคิดแบบนั้นมึงก็อย่าขับรถผ่านบ้านกกอกสิว่าไอ้เหี้ยอืมบ้านกกตูมบ้านไหนกูมีสิทธิ์ไปได้อืมแล้วตรงที่องค์ปู่ปฏิจิตนั้นกูก็มีสิทธิ์ไปถ่ายได้เพราะมันเป็นของอ่าเป็นของอันทางการแล้วไม่ใช่ของมึงมึงน่ะเป็นหมาเฝ้าบ้านให้เขามึงก็ยังมาเห่ากูทั้งๆที่กูนี่ไม่เคยวุ่นวายกับพวกมึงเลยอีดอกอีดอกนั่นน่ะอีดอกที่มึงไลฟ์สดแล้วก็พูดมาในกล้องน่ะเออนะถ้ามึงเป็นคนดีน่ะมึงคิดว่ากูนี่หาคนเป็นสายคนไม่คบกูแล้วหน้าอย่างมึงอ่ะคนแบบไหนคบคะไอ้เหี้ยหืมนะหน้าแบบมึงนะคนไหนคบกูว่าคนที่คบมึงนะเป็นหมาค่ะเพราะว่าปากมึงหมาค่ะมึงไม่มีข้อมูลมึงก็มาว่าให้กูอืมไม่รู้ใครนะใครทำคลิปว่ากูก่อนก็คนนั้นค่ะอืมมึงจงมึงจงอย่าลืมนะว่ากูไม่เคยยุ่งกับมึงมึงทำคลิปว่ากูก่อนนะมึงกลัวกูจะไปถ่ายที่มึงเหรอกูไม่ใช่โง่เนี่ยกูไม่ใช่คนโง่เหมือนมึงนะ เพราะมึงเป็นคนโง่ไง มึงถึงเป็นคนละลานช่องนั้นช่องนี้ ช่องอื่นไม่พูด มีมึงนี่แหละจุดประเด็นไอ้เหี้ยอืม นะ มึงเป็นคนจุดประเด็น อืม คนที่เอาข้อมูลให้มึงน่ะ มันก็ขี้กาก จิตใจต่ำตมเหมือนมึง อืม ทั้งๆที่บ้านกกอกนะคะก็พูดกับกู ป้าถอนกูก็ไปพูดแล้วไอ้เหี้ยมึงมาฟังให้ดี ไอ้สัตว์นรก มาจะเกิดสิ่งมาเกิด อืม นะ ไอ้สวนหย่อมนี่แหละ เออ มันทำคลิปด่ายาย ว่ายายไปถ่าย ตรงปู่ปฏิจิตรกูจะถ่าย มีอะไรไหมวะ มันเป็นของหลวงแล้ว อืม นะ มึงไม่ต้องกลัวหรอกว่ากูจะ ไปถ่ายติดบ้านมึงนะกูไม่เอาเข้ากล้องหรอกบ้านมึงนะ กูมองคือเศษสวะ